ตัวใหญ่มากดูนั่นดูนั่นตัวนั้นตัวนั้น โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะ
อืม
ดูสิ
โอ้ดูตัวใหญ่อันนี้อร่อยนะ
ไหน อันนี้คือ ชื่อว่าอะไรอ่ะ
เออทองปู ปูทอง อันนี้ก็ทอง
อันนี้ก็ปูใช่ไหม
เออ
ตัวใหญ่มาก
อันนี้หนึ่งตัวประมาณ8,000
8,000ไทยเหรอ
8,000ไต้หวัน
8,000อ๋อ
เอา8,000ไทยครับ8,000 ไต้หวันเออ
ก็เหมือนเหมือนกันราคาไม่ต่างกันมาก
เหมือนกัน
โอ้โห
หอย
อ่า
อืม วันนี้ก็ซื้ออันนี้ไป
อ่าอ่าอ่า
อาหารมาอาหารกินเรียกเขาทำอันนี้ ให้กินกิน
อ๋อ
ให้พี่ได้กิน
อันนี้ปู
อืมเขาตักให้แล้ว
อ่า อ่าอ่า
อืม หนึ่งกิโล 100
โอ้ หอยหวาน
หอยหวานอืม เอ๊ะ อันนี้ อันนี้ปลาหมึกหลายๆอย่างกินชอบ อันไหนดูไหม
ไม่ไม่ไม่ยังไม่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ถามเฉย
เดี๋ยวดูกัน
ๆอืม
โอ้เขากำลังจะหนี
หนีมีชื่ออันนี้ไม่ได้หรอก เกาหลีก็กินอันนี้ใช่ไหมเล่นเล่นอ่ะย่างย่างย่างเออ
อ่าอ่า